ครับตอนนี้นะครับ โอ้โหทีมงานปอพ
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปาง
โอ้มาวันนี้ต้องเสร็จไหมครับสะพานครับ
เสร็จแล้วครับคืนนี้เสร็จ
โอ้โหเสร็จประมาณกี่โมงครับ
อ่า
ตีห้า
ตีสี่ตีห้าครับ
ตีห้าทุกพัด โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
เอาสว่างคาตาเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆทำงานเพื่อประชาชน
ครับ
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
อันนี้คือความจริงใจของปอพ
โอ้โหปอพเขตสิบลำปาง
ครับผม
ยอดเยี่ยมโอ้กินข้าวอะไรครับปอพครับ
ครับผมครับครับ
ครับครับครับ
โอ้ได้ยังกินน่อยนี่นะ
ครับ
อ่า
กินลาบครับผม
โอ้โหลาบโอ้โห ได้กินลาบแกงอ่อมโอ้สุดยอดเลย อันนี้ก็อาหารการกินครับนี่
กินกินตามสภาพครับตามสภาพ
อ่า นี่
ตามสภาพ
สุดยอดเรามาช่วยกันครับ
อ่าท่านเอา นั่นหน่อย
เอายังเยอะอยู่
อ๋อนี่พี่หนุ่มครับหัวหน้าทีมครับ
ส่งไปให้ชาวบ้าน
อืม โอ้เป็นไงพี่หนุ่มมานี่ โอ้โหสุดยอด มานี่
ครับเราเอาเอาของมาครับเอาอ่ามาม่าแล้วก็น้ำน้ำที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
โอ้
ที่เขาเขาต้องการน้ำเพราะว่า
โอ้โอ้
อ่าเขาตัดขาดจากโลกภายนอกเห็นมีสะพานขาดตรงนี้ครับ
โอ้โอ้โอ้
ส่วนฝั่งนู้นมี
รู้บ้านนี่ครับ กำลังใจรู้มากครับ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 
โอ้ สวัสดีครับพ่อหลวงบ้านครับโอ้โหนี่พ่อหลวงบ้านเลย
สวัสดีครับ ครับ
บ้านยังครับเนี่ย
ตัวยาวครับ
บ้านนายาว
บ้านดอยยาว
ครับ
ตำบลทากาศ
ตำบลทากาศ
อำเภอแม่ทา
อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ
ลำพูนเฮาเป็นไงบ้างครับอ่าหมู่บ้านเรามีกี่หลังคาครับเนี่ย
มี สายแปดราคาครับ
สามสิบแปดหลังคากี่คนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อหลวง
มีประมาณร้อยร้อยกว่าคนครับ
พ่อหลวงหมู่บ้าน
โอ้ร้อยกว่าคนอ๋อตอนนี้อ่าถนนตัดขาด
ครับ ครับ
อ่าลำบากกันหน่อยนะครับอ๋อนี่
ลำบาก คนที่ได้ไปทำงานนะไอ้ งานนิคมผมไม่ได้ไปครับ
หยุดกันเลยเนาะ
หยุดกันเลยครับ
โอ้ไม่เป็นไรปอพอท่านคืนนี้ก็เสร็จแล้วท่านบอกคืนนี้ตีห้า
พรุ่งนี้ข้ามได้ครับพรุ่งนี้ข้ามได้
สุดยอดตอนนี้เอาอาหารการกินมาให้ดีไหมครับดีใจไหมครับ
ครับดีดีใจมากนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณตั้งไอ้
นี่
ให้พ่อหลวงมารับไป
อันนี้ผมดีเจแคนลำชีเอฟ เอ็ม ร้อยสี่
อ๋อครับครับครับผม
อันนี้พี่หนุ่มมงคล เอฟ เอ็ม ร้อยห้าจุดห้า
ครับ
เอ็ม เค Radio มาสองคลื่นเลยวันนี้
นี่
อันนี้ลูกพี่ใหญ่
อ่าผมอาจารย์หนุ่ม
อาจารย์หนุ่ม
อาจารย์หนุ่มมงคลอ่าอาจารย์หนุ่มมงคล
อ่าที่ที่ที่ออกรายการนะครับอาจารย์รายการ <laughs> อาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่ม
ใช่นั่นแหละ เคยฟังรายการผมไหมดีเจแคนลำชี
ครับครับ ครับเคยฟังเคยฟัง
เออ เพลงดังเช็คดวงดี
อ่า
วันนี้ไม่ได้เช็คดวงตัวเอง ก็เลยมาสนุกสนานไปก่อน <laughs> ว้าย อ่าโหนี่ไวๆครับมาแบบไวๆ
เดี๋ยวท่านท่านท่าน
นี่กินไวๆ
ไอ้ท่านดีเจ
ครับ
ท่านดีเจต้องไปเดินข้ามทางหน่อย
โอ้ผมผมยังไม่ได้เช็คดวงตัวเองเลยไม่กล้าลงครับ
เออต้องเอาหน่อย
อ๋อยังมีอีกครับมีอีกหลายลำรถนะครับ ของกำลังขนกันเข้ามาคนขนน้อยครับวันนี้
ครับเดี๋ยวผมช่วยคนนะครับ
อ่าเดี๋ยวพ่อหลวงมันกำลังสั่งคนช่วยขนครับวันนี้ อ่า